สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาหมอสีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Crossbreed Thailand Official Channel สำหรับคนรักปลาหมอสีนะครับ วันนี้ก็จากที่มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่มีคำถามว่าเฮ้ย ปลาที่เลี้ยงเนี่ยปลาหมอสีที่เลี้ยงเนี่ยครับมีอาการท้องบวม นะครับ ท้องบวมคืออะไรเกิดจากอะไรนะครับ และท้องบวม เอ่ออันตรายไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ เราจะมาตอบคำถามนั้นให้เพื่อนๆ ที่ประสบปัญหานี้อยู่ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เจอปัญหานี้นะครับ จะได้รู้วิธีการรักษาแล้วก็วิธีในการจำแนกอาการท้องบวมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะ มาเริ่มคลิปนี้ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็มีช่องทางของ Channel ของเรานะครับ ก็คือจะเป็น ไอ จี กับ Facebook Page นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์ได้นะครับสำหรับเอ่อ Facebook Page นะครับ ก็จะชื่อ Crossbreed Thailand นะครับ ก็รูปที่ขึ้นอยู่ตามที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับเรานะครับ เข้าไป inbox สอบถามอาการปัญหาที่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลานะครับ หรือจะปรึกษาเรื่องอาการป่วยนะครับ เราก็ยินดีที่จะมาตอบคำถามนะครับ ส่วน ไอ จี นะครับ ไอ จี ของเรา Instagram นะครับ ชื่อ Crossbreed Thailand Official อันนี้เราก็จะลงรูปปลาหมอสีสวยๆนะครับ เข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับ อาการปลาท้องบวมนะครับ คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปสมัยปลาหมอสี ที่เพิ่งเริ่มเป็นที่นิยมแรกๆนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่า อาการท้องบวมสมัยนั้นน่ะเกิดเกิดได้จากสาเหตุเดียวก็คือ ท้องบวมบวมเนื่องจากว่ามีลำไส้อักเสบนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีท้องบวมที่เกิดจากพันธุกรรมของปลานะครับ ก็คือว่ามีการเอาพ่อแม่ปลาเนี่ยครับที่มีเลือดใกล้ชิดกันนะครับ เอามาผสมพันธุ์กันนะครับ จนได้ลูกออกมาลูกเนี่ยก็จะมีความเอ่อ มีการแสดง ความผิดปกติทางพันธุกรรมออกมาก็คือท้องจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งของของอาการท้องบวม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาการของปลาท้องบวมเนี่ยครับ ก็คือ เราสังเกตง่ายๆนะครับ ท้องเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ท้องท้องของปลาเนี่ยครับ ตามภาพเนี่ยก็คือท้องท้องเขาจะใหญ่ใหญ่ขึ้นมากกว่าปกติ ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าปลาของเราเนี่ยท้องบวมไหม ก็ให้ลองอดอาหารนะครับ สักหนึ่งวันดูว่าท้องมันยุบหรือเปล่า ถ้าท้องยุบนั่นหมายความว่าปลาเราปกติดี นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราให้อาหารเยอะเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าอดอาหารแล้ว ก็ ท้องก็ยังไม่ยุบนะครับ สังเกตก่อนให้อาหารกับหลังให้อาหารขนาดท้องไม่มีความ แตกต่างกันเลยเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายของปลาท้องบวมนะครับ ซึ่งปลาท้องบวมเนี่ยเราแบ่งผมผมแบ่งให้เป็นสองประเภทแล้วกันนะครับ ก็คือท้องบวมเนื่องจากพันธุกรรมนะครับ อาการของท้องบวมเนื่องจากพันธุกรรมเนี่ยก็คือท้องเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าปลาเนี่ยมีความคึกคักร่าเริงสีสันสดใสนะครับ แต่แต่เพียงแต่ว่าท้องเขาจะห้อย จะใหญ่มากใหญ่น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความผิดปกติของปลาแต่ละตัวนะครับ อันนี้อันนี้เราบอกไม่ได้ ซึ่ง การท้องบวมจากพันธุกรรมหรือปลาที่เกิดจากการอินบีดเนี่ยครับ ก็คือเขาจะมีความคึกคักร่าเริงใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยไม่อันตรายนะครับ แต่ว่าอายุจะสั้นต้องบอกว่าอายุจะสั้นนะครับ ถามว่ารักษาได้ไหมเอ่อจริงๆไม่มียาตัวไหนรักษานี่ อาการท้องบวมเนื่องจากพันธุกรรม ได้นะครับ ก็คือเราจะต้อง ประคับประคองเขาไปจนกว่าเขาจะสิ้นอายุขัยไปเอง ด้วยการ ควบคุมอาหารนะครับ เช่นอาจจะไม่ต้องอัดอาหารเยอะ อาจจะให้แค่วันละมื้อนะครับ ให้ให้ให้แต่พอประมาณ เช่น ถ้าปลาขนาดสัก สี่ห้า นิ้วนะครับ เราก็ถ้าเป็นอาหารเม็ดไซส์ใหญ่สุด เราก็ให้สักประมาณ ห้า เม็ดต่อวัน หรืออีกวันหนึ่งก็สลับเป็นให้หนอนแดงแช่แข็งวันละก้อนประมาณนั้นนะครับ ก็จะช่วยให้ปลาเขามีอายุที่ยืนยาวได้นะครับ แล้วก็อีกอาการท้องบวมอีกประเภทหนึ่งก็คือท้องบวมเนื่องจาก ปลาป่วยนะครับ ก็คือ จะมีแบคทีเรียนะครับ จะมีเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ไป ไปทำให้ปลาติดเชื้อแบคทีเรียที่ที่บริเวณลำไส้ของปลานะครับ ซึ่งพอพอปลาติดเชื้อที่บริเวณลำไส้เนี่ย ก็จะทำให้เกิด ลำไส้เขาบวมนะครับ ภายนอกที่เรามองเข้าไปเราก็จะเห็นท้องท้องของปลาเราเนี่ยมันบวมผิดปกติจากเดิมที่ไม่เคยบวมมาก่อนนะครับ แล้วอยู่อยู่ดีๆวันหนึ่งมันบวมขึ้นมานะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของการท้องบวมเนื่องจากติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็อาการที่อาการของปลาที่ท้องบวมเนื่องจากติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเขาจะมีอาการซึมนะครับ ตัวซีด นะครับ ไม่คึกคักร่าเริงนะครับ หลบมุมตู้ไม่กินอาหารนะครับ อันเนี้ยจะเป็นเนื่องจากติดเชื้อจากแบคทีเรีย ก็วิธีการรักษา ก็จะมียานะครับ ก็คือยาที่ชื่อว่ายาเคลียร์สำหรับรูปของของตัวยาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถให้ปลาได้โดยการป้อนเข้าทางปาก นะครับ ป้อนเข้าทางปาก ส่วนวิธีการป้อนยาอย่างไรเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแนะนำในการป้อนป้อนยาทางปากปลาอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้ นะครับสำหรับ อาการท้องบวมทั้งสองอาการก็คืออย่างที่ผมบอกไป หนึ่ง พันธุกรรม สอง เอ่อ เรื่องการติดเชื้อแบคทีเรียที่ลำไส้ พันธุกรรมเนี่ยรักษาไม่ได้ แต่ว่าเชื้อแบคทีเรียที่ลำไส้เนี่ยรักษาได้นะครับ ก็สังเกตความแตกต่างสองอันก็คือ ถ้าปลาป่วยติดเชื้อที่ลำไส้เนี่ยปลาจะซึมสีซีดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดเป็นท้องบวมเนื่องจากพันธุกรรมสีสันสดใสนะครับ ร่าเริงปกติเลย ทีนี้มาต่อกัน ถ้าอาการท้องบวมปล่อยให้บวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การเสียชีวิตของปลา แต่ก่อนที่ปลาจะเสียชีวิตเนี่ยครับ เอ่อ ปลาจะมีอาการว่ายน้ำไม่ได้ ทรงตัวไม่ได้เนื่องจากในท้องเนี่ยครับมีน้ำมีลมเยอะมาก ป่องเป็นบอลลูนนะครับ ปลาก็ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้ สุดท้ายแล้วปลาจะเสียสูญเสียการทรงตัว จะว่ายน้ำไม่ได้นะครับ บางตัวจะไปนอนราบกับพื้น บางตัวหัวทิ่มนะครับ ว่ายน้ำหัวทิ่มนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็จะเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับ เนื่องจากอาการท้องบวม ทีนี้ถ้าเกิดว่าปลา ปลามีอาการเสียการทรงตัวว่ายน้ำไม่ได้ เราจะปฐมพยาบาลหรือช่วยเขาได้อย่างไร ก็คือแนะนำว่าให้ลดระดับน้ำนะครับ มาเสมอที่หลังปลานะครับ แล้วก็หาแผ่นกั้นหรืออะไรก็อะไรก็ได้นะครับ มาดามข้างตัวปลาไว้ เพื่อ เพื่อ เพื่อประกบเขาไว้ไม่ให้เขา ไม่ ไม่ให้เขาพลิกตัวหรือล้มนอนไปอยู่ที่ตู้นะครับ แล้วก็ใช้หัวทรายนะครับ เปิดออกใส่ที่ปากปลานะครับ ก็เพื่อเพิ่มอากาศให้ปลาเขาหายใจได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการช่วยเวลาที่เขาสูญเสียการทรงตัวนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับกรณีที่ปลาติดเชื้อที่ ที่ลำไส้นะครับ ก็จะมีอาการหนึ่งนะครับที่มาก่อนท้องบวมนั่นก็คือขี้ขาวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรีบรักษาให้ยาเคลียร์ตัวเนี้ยฮะที่ขึ้นอยู่ใน อยู่ในภาพเนี่ยก่อนนะครับ ก่อนที่ปลาเราจะอาการหนักลำไส้บวม แล้วก็จะมาสู่อาการท้องบวมนะครับ ก็รีบใช้ยาเคลียร์เนี่ยครับ ส่วนวิธีการใช้แล้วก็ปริมาณการใช้ยาเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแนะนำนะครับ ต่อไป โอเค สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เข้าไปติดตาม Facebook Page แล้วก็ ไอ จี ไอ จี ของเรานะครับ Instagram เข้าไปชมภาพปลาสวยๆ ภาพปลาผมเอง หรือภาพปลาที่ผมไปถ่ายจากงานประกวดนะครับ ก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ลงได้รับชมกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ที่ติดตามรับชมกัน อย่างไรฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหรือกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้สร้างคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ